สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องธนพลเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา รดน้ำ ข้าวโพด ข้าวโพดในสวนมัน อันนี้เป็นมันนาฮะ อายุสองเดือนจะโตช้านิดนึง นี่ก็ปลูกผสมในสวนมันเลยครับข้าวโพด ตอนนี้ก็ เริ่มเห็นผลแล้วครับ เริ่มออกฝัก หลายต้นครับนี่ต้นเล็กๆก็ออกนะครับนี่ นี่ครับ โอ้เจ๋วเลยครับ นู่นครับ ก็พอได้กินครับ อยู่แบบพอเพียงครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือ นี่ครับ ต้นเล็กๆเอากล้ามาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆตอนนี้ก็ เริ่มนะครับนี่ก็จะเป็นต้นพริกนะครับ อาจจะมีหญ้านิดหน่อยแต่ยังไม่ได้เอาหญ้าออกนะ นู่นเอาไปนู่น ข้าวโพดก็ไปนู่นเลย นี่ตอนเย็นๆเรามารดน้ำต้นไม้มีความสุข ปลูกข้าวโพดในสวนมัน นี่ก็จะเป็น น้ำมาจากสระครับเป็นปั๊มน้ำ สนุกครับใช้ชีวิตอย่างนี้สนุกดี ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่ครับต้นเล็กๆก็เริ่มมีแล้วนะครับเริ่มมีฝัก นู่นไปนู่นแล้วครับ แล้วเขานี่ก็เป็นซูเปอร์ ฝั่งนู่นไปถึงนู่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นปอเทืองครับ อากาศค่อนข้างจะแล้งนะดินค่อนข้างแข็งครับมันเลย เกิดได้ไม่ทั่วถึงกันนะครับ เกิดแต่ฝั่งนู้น ส่วนฝั่งนี้ <laughs> ยังไม่เกิดเลยครับ นี่ครับ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากแนะนำส่วนไหนก็แนะนำกันได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยาก ทำตามก็โอ้ น่าทำครับสนุกดีมีความสุขดี นี่ครับตอนนี้ก็ติดทาง มีเด็กแว้นเนี่ย ยกล้อโชว์หน่อย <laughs> ไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ